ความคืบหน้าของคดีค่ะเป็นไงแล้ว
คือก็จริงๆแล้วเอก็พูดมากอะไรไม่ได้นะคะแต่ว่าเรื่องเรื่องนี้มันก็เป็นการที่เอทำมาตั้งแต่ตอนที่คลอดน้องใหม่ๆแล้วแต่เอยังไม่เคยที่จะยื่นให้เป็นเรื่องเรื่องสักทีอะไรเงี้ยเพราะว่าก็คิดว่าวันหนึ่งทางคุณพ่อของน้องเอวี่เขาน่าจะกลับมาคุยกันด้วยดีนะคะในเรื่องเรื่องเรื่องทำทุกอย่างให้ถูกต้องอย่างเช่นการจดทะเบียนรับรองบุตรนะคะใช้ชื่อคุณพ่อให้ถูกต้องตามกฎหมายอะไรเงี้ยเพราะจริงๆแล้วนะสิ่งที่เอทำเนี่ยเอทำเพื่อลูกจริงๆเอพูดตรงนี้ค่ะเอลูกเอเกิดมายังไม่มีชื่อพ่อเวลาไปทำอะไรเนี่ยมันก็ค่อนข้างลำบากนะคะ และตอนนี้เอก็อยากจะให้อยากจะให้มันจบแต่โดยดีโดยการที่ว่าในเมื่อเราร่วมกันทำในสิ่งที่มันดีแล้วเกิดขึ้นมีลูกขึ้นมาแต่ว่าถ้าเกิดเขาไม่สามารถที่จะมาใช้ชีวิตอยู่กับเราได้หรือจะมาใช้ชีวิตเลี้ยงดูอะไรกันได้แต่ขออย่างหนึ่งอ่ะขอให้เขาได้ได้ทำหน้าที่หน้าที่แบบรับผิดชอบลูกผู้ชายคนหนึ่งที่ซึ่งจะทำได้ค่ะโดยการที่เขามารับรองให้ลูกเราอ่ะเป็นลูกถูกต้องอะไรเงี้ยค่ะให้เขาได้ใช้ให้ให้ลูกเอมีชื่อพ่อที่ถูกต้องให้ต่อไปในอนาคตเขาพูดได้ว่าพ่อหนูชื่อนี้นะแต่คุณพ่อคุณแม่ไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้อันนี้เหตุผลที่สามารถเอสามารถจะเล่าให้ลูกฟังได้ในอนาคต
ก่อนหน้านี้มีโอกาสได้คุยกันไหมคะก่อนที่เราจะยื่นเรื่อง
ไม่เคยคุยกันค่ะเขาไม่เคยติดต่อมาอันนี้บอกตรงๆไม่เคยติดต่อมาแต่ว่าถามว่าทางเออะค่ะที่ใจพยายามติดต่อเขามาช่วงแรกๆยอมรับช่วงที่เราเลิกกันใหม่ๆนะคะน้องโยก็พยายามจะติดต่อกลับไปเพื่อจะให้แบบเหมือนกับว่าเรามาคุยกันลงตัวจะได้เรื่องจะได้ไม่ต้องแบบมีเรื่องมีเราเกิดขึ้นเพราะว่า
เขาไม่ติดต่อมา
จริงๆแล้วเราก็เป็นผู้ใหญ่กันแล้วอะค่ะโตกันแล้วในเมื่อเราทำสิ่งนี้ร่วมกันขึ้นมาเอก็คิดว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่ผิด หรือน่าอายที่จะต้องออกมารับความจริงและรับผิดชอบนะคะ
น้องเอวี่เริ่มโตขึ้นไปเรื่อยๆแล้วเขารับรู้อะไรบ้าง
ตอนนี้เขารู้มากแล้วค่ะตอนนี้คือแบบเขาสองขวบแล้วแล้วอย่างที่เอเคยเล่าให้ฟังว่าทุกคืนเขาจะจูบรูปคุณพ่อเขาแล้วเรียกป๊าป๊าคิสแต่ตอนนี้เขาไปโรงเรียนแล้วเขากำลังจะสองขวบพอกลับบ้านมาเขาก็มามี where's papa where's papa เราก็เริ่มแบบ ป๊าป๊าอยู่ในหนังสือในรูปอะไรเงี้ยเขาบอก no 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 where's papa คือเวลาเอไปรับเขาที่โรงเรียนก็จะมีคุณพ่อคุณแม่มารับตอนนี้เขารู้จักแล้วอะค่ะว่าคุณพ่อคือใครคุณพ่อคืออะไรคุณแม่คืออะไรเอก็พยายามเล่าให้เขาฟังเหมือนเดิมค่ะว่า ป๊าป๊าอยู่กับเราไม่ได้นะอะไรเงี้ยค่ะป๊าป๊าทำงานอยู่ไกลมากอะไรเงี้ยแต่เราโชคดีนะแต่ณตอนนี้เขาได้แค่ฟังเฉยๆอะเขายังไม่ยังไม่ยังยังไม่ถามอะ
ค่ะ
แต่อีกไม่นานเขาคงถาม
ค่ะ ฝั่งนู้นมีทีท่าไงบ้าง จะติดต่อกลับมาไหมคะพี่เอ
เอ่อที่เอได้ได้ฟังจากทนายเอนะคะเขาก็ส่งทนายฝั่งนู้นมาเหมือนกันอะไรเงี้ยก็คงจะต้องมีการไกล่เกลี่ยแต่ว่าไอสิ่งที่เขา กลับมาพูดกลับมาอะไรเงี้ยมันก็มันมีหลายอย่างที่ทำร้ายจิตใจเรามากอะไรเงี้ยจนแบบพอเออ่านแล้วเอก็รู้สึกแบบ เอจะหยุดเรื่องนี้ดีไหมอะไรเงี้ยไม่อยากจะไปยุ่งแล้วอะไรเงี้ยแต่ทางทนายก็บอกว่าเรื่องไปถึงขั้นชั้นศาลแล้วแล้วก็ทนายอะค่ะทนายศาลครอบครัวค่ะเขาก็จะทำชอบทำอะไรให้แบบให้ลูกเราได้รับความยุติธรรมมากที่สุดเขาก็บอกเออย่านึกถึงตัวเองให้นึกถึงลูกแล้วก็บอกตรงว่าเอแบบ ที่เอทำเอไม่ได้นึกถึงตัวเองนะเอแค่อยากให้เขาแบบให้เขานึกถึงลูกอะเพราะตัวเองเอเลี้ยงเอตัวเองได้ลูกเอก็เลี้ยงได้แต่ในเมื่อถ้าสมมติว่า เขาจะทำหน้าที่ที่ถูกต้องอะไรเงี้ยเอไม่เคยปิดกั้นว่าลูกกับพ่อเขาจะควรจะเจอกัน หรือว่าถ้าพ่อเขาจะยื่นมือมาช่วยกันรับผิดชอบเอไม่เคยปิดกั้นแต่เอก็ยังยืนยันว่าเอสามารถลูกเลี้ยงลูกของเอได้ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องเอาลูกเอไปหรือต้องให้ให้ลูกไปเลี้ยงเลยอะไรเงี้ยไม่ใช่อะไรเงี้ยค่ะ
แต่ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเขาก็ไม่เคยติดต่อไม่เคยไม่เคยส่งเสียค่าเลี้ยงดู
ไม่เคยติดต่อค่ะ ไม่เคยส่งเสียค่าเลี้ยงดูไม่เคยเลยค่ะตั้งแต่คือเอคบกับแฟนเอมาเกือบสองปีเอก็รู้จักนิสัยเขาดีรู้จักครอบครัวเขาดีนะคะคือเอรู้ว่าพอวันหนึ่ง มันเกิดเรื่องแบบนี้มาเอเอก็มั่นใจว่ามันจะต้อง end up แบบนี้แต่เอก็ไม่คิดว่า เขาจะปัดทุกอย่างออกไปจากชีวิตจริงๆแม้กระทั่งสายเลือดของเขาเองนะคะซึ่งเอก็คิดว่า สำหรับตัวเอคนเรารักกันได้เลิกรักกันได้แต่สำหรับสายเลือดมันตัดกันไม่ขาด อยากให้เขานึกถึงตรงนี้ไว้เพราะว่าวันหนึ่งลูกเราโตขึ้นมาค่ะ แล้วสังคมเขากับสังคมเอมันก็ไม่ได้ไกลกันเพื่อนอยู่กลุ่มเดียวกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่เอคะเป็นเพราะว่าที่เขาไม่รับเป็นเพราะเขาจะแต่งงานใหม่เลยแบบว่าไม่รับอย่างนี้หรือเปล่า
เออ เอ อเรื่องที่จะแต่งงานใหม่เอเพิ่งทราบมาเหมือนกันนะคะเพิ่งทราบมาว่าเขากำลังจะแต่งงานอันนี้เอคิดว่าเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาอะนะคะว่าคนเราพอเลิกกันนานแล้วเขาก็มีสิทธิ์ที่จะไปมีครอบครัวแต่สำหรับเอคิดว่าถ้าคุณตัดสินใจที่จะไปมีครอบครัวใหม่แล้วก็แสดงว่าคุณโตแล้วงั้นคุณลองย้อนมองย้อนกลับไปไหมว่าคุณจะลองไปทำสิ่ง เก่าๆให้มันถูกต้องก่อนไหม เรื่องการที่ อะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยแต่ไม่ไม่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเอกับเขานะคะเอยอมรับว่ามันจบไปแล้วก็จบจริงแต่สำหรับเอคิดว่าลูกเป็นยังไงก็คือสายเลือดของเขาสายเลือดของเราอะไรเงี้ย
แล้วจาก ในข่าวมีว่าผู้หญิงที่เขาแต่งงานใหม่เป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันด้วยใช่ไหม
เอ่ออันนี้ก็ไม่อยากกล่าวถึงนะก็เป็นว่า ก็เป็นคนที่เรารู้จักกันอย่างเงี้ยค่ะก็ เป็นอะไรที่มันอยู่ใกล้กันมาก
จากนี้ไปพี่เออยากให้มันจบลงในรูปแบบ
<coughs>
มากที่สุด
อยากให้ลูก อยากให้เขาแบบจำในสิ่งที่เขาเคยสัญญานะคะไม่จำเป็นต้องทำให้ได้หมดทุกอย่างแต่อย่างน้อยคือเขาบอกเขาเป็นลูกผู้ชายเขาเป็นลูกผู้ชายเขากล้ารับกล้าทำเขากล้าทำกล้ารับ อยากให้เขานึกถึงสิ่งนี้ไว้เพราะว่าถ้าวันหนึ่งเขาจะมีครอบครัวไปวันหนึ่งลูกเขาเกิดเขามีลูกขึ้นมาลูกโตขึ้นมา มันก็หนีกันไม่พ้นนะคะถ้าอย่างน้อยเขาทำอะไรให้ถูกต้องเรายังบอกด้วยกันได้ว่า พ่อกับแม่อยู่ด้วยกันไม่ได้เพราะเหตุผลอื่นแต่ไม่ใช่ว่าเราแบบทิ้งเขาไปเฉยๆ
ส่วนตัวพี่โยมีให้กำลังใจอะไร
โหโยนี่เขา support คือเอเนี่ยบอกตรงว่าที่มายืนตรงนี้ได้ก็เพราะโยใช่ไหม <laughs> คือเอไม่รู้อะไรเลยอะค่ะคือโยเขาพอเขาได้ยินข่าวมาก่อนเอแล้วเอยอมรับว่าช่วงหลังเอเป็นคนเบื้องหลังมากทำงานอยู่เบื้องหลังไม่เคยออกมาเบื้องหน้าเงี้ยพอวันที่โยเขาไปได้ยินเรื่องราวอะไรมาเขาก็ไปพูด เราก็เลยต้องพายต้องรู้แล้วก็ต้องออกมาพูดไปด้วยอย่างเงี้ยก็โยเขาเป็นคน support อยู่แล้วแต่ก็อยากให้เขาแบบใจเย็นๆนิดนึงอะไรเงี้ยเพราะว่ารู้ว่าเขาเขารักเอรักรักหลานมากเขาเป็นห่วงมากพอเขาได้ยินมาว่าไอ้เรื่องแบบนี้กำลังจะเกิดขึ้นแต่เรื่องเก่าๆมันยังไม่จบเขาก็รู้สึกแบบเอ้ยมันเห็นแก่ตัวเกินไปเปล่าอะไรเงี้ยสำหรับเอคิดว่าคนเราจะไปมีครอบครัวมันห้ามกันไม่ได้แต่คนเรามันควรจะมีจิตสำนึกของความเป็นคนความรับผิดชอบความเป็นลูกผู้ชายอะไรเงี้ยค่ะ
โอเคไหมคะ
แค่นั้นนะคะโอเค